GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีพี่น้องชาวกูซูที่น่ารักทุกคนนะคะ ก่อนที่จะนอนคืนนี้ เราก็ไปดูเรื่องราวดีๆของ xiaozhan กับหวังอี้ป๋อด้วยกัน ตอนนี้แบบอาจจะเป็นเหมือนพี่น้องหลายๆคนนะคะที่standby ยัง account ของ xiaozhan xiaozhan สตูดิโอเฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่จะอัปเดต และแล้วเมื่อวานนี้ก็อัพไม่ได้เห็นหน้า xiaozhan นะคะ มาเพียงแค่เสียงของ xiaozhan แต่ในช่วงของเช้าวันนี้ นี่แหละตกใจมากเลยว่าพุ่งเข้าไปที่ xiaozhan สตูดิโอเลยเมื่อมีการแจ้งเตือนมา ยังไงฉันจะต้องได้เห็นภาพหรือไม่ก็ vlog จากฝรั่งเศส หรือไม่ก็สวิตเซอร์แลนด์ ฉันจะต้องได้เห็นภายในแบบว่า just now คือ capture ได้ just now เขาเพิ่งจะอัพ แต่แล้วนะคะก็เป็นเซตภาพเซตนี้ xiaozhan หล่อมากในชุดสีขาว เป็นเบื้องหลังการทำงานการถ่ายทำโฆษณา xiaozhan สตูดิโอนะคะก็บอกว่าปรับช่องที่คุณชื่นชอบในช่วงวันหยุด แล้วก็เริ่มต้นวันหยุดสุดสัปดาห์ ที่มีความสุขกับ xiaozhan เรามาส่งความสุขแล้วก็ส่งคำทักทายในช่วงของวันหยุดนี่แหละพี่น้อง xiaozhan แบบหล่อน่ารักมากๆเลยนะคะ รูปภาพแต่ละรูปเท่านี้ก็ดีต่อใจมากแล้ว เราก็เฝ้ารอคอยอยู่สำหรับการตัดต่อนะคะ จากทางด้านของ xiaozhan สตูดิโอจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงรอได้ขอบคุณสำหรับเซตภาพของ xiaozhan ที่หล่อๆวันนี้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญในช่วงของวันหยุดให้กับเรา
江之险峻，嘉陵江之宽广，赋予了巴渝儿女刚劲、坚韧的性格底色。
ช่วงเมื่อวานนี้ xiaozhan ก็แชร์โพสต์ประชันด้านของ ซี ซี ที วี นะคะ ซึ่งมีเสียงของ xiaozhan ด้วย เพราะว่า xiaozhan นั้นได้รับเชิญให้ไปให้เสียง เป็นคนบรรยายเสียงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของรายการสมบัติแห่งชาติ เป็นเรื่องของเมืองฉงชิ่ง มหานครที่ใหญ่ทันสมัยและมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยรวมอยู่ในเมืองฉงชิ่ง คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราคงจะได้เคยดูกันหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะผ่านทางสารคดีเมืองมหัศจรรย์นะคะ ทางโยคูตอนนี้พี่น้องยังสามารถติดตามได้อยู่นะคะสำหรับเมืองมหัศจรรย์ทางโยคูแวมก็ดูตลอดเลยเพราะว่า xiaozhan น่ารักมากๆ อย่างที่เราเห็นนี่แหละกับการนะคะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองฉงชิ่ง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของ xiaozhan xiaozhan แชร์โพสต์มาจาก ซี ซี ที วี นะคะ และ xiaozhan ก็บอกว่าขอขอบคุณสำหรับคำเชิญไปเที่ยวเมืองบนภูเขาเพื่อดูสมบัติฉงชิ่งกัน ซี ซี ที วี News นะคะก็บอกว่า xiaozhan นั้นแนะนำสมบัติประจำชาติของบ้านเกิดของเขาเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นแผ่นผ้าไหมหยกแดงของฉินเหลียง แล้วก็ชุดงูหลามปักทอง และเสื้อผ้าฟีนิกซ์สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตทางการทหารของนายพลหญิงเพียงคนเดียวที่บันทึกในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการ ยาว หนึ่งจุดหก กิโลเมตร คำจารึกบนเป่ยเหอเหลียง สลักไว้โดยมีส่วนขยายอย่างต่อเนื่องของสถานีอุทกวิทยาโบราณแห่งแรกของโลกม้วนหนังสืออันเป็นเอกลักษณ์ เมื่อก่อนตั้งสมาคมวรรณกรรมและศิลปะ เป็นพยานถึงเสียงโห่ร้องอันน่าหลงไหลของคนดังมากกว่า สามร้อย คน และได้เห็นครบหมดเลยนะคะ ให้เสียงบรรยายโดยเซียวจ้านค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ on air วันนี้นะคะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีประเทศจีนค่ะตามเวลาท้องถิ่นของประเทศจีน รายการนี้นะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยออกอากาศไปแล้ว สี่ ตอนด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอน Palace Museum ซึ่งถ่ายทำในปักกิ่ง เทียนจินฮ่องกง เจียงซี แล้วก็ตอนที่ห้าเนี่ยออกอากาศในช่วงของวันนี้ เป็นสารคดีที่มีจุดเด่นชัดเจนนะคะ ก็คือเรื่องราวของล็อกนักบิน และเสียงพากย์พิเศษนะคะที่ได้รับเชิญล้วนเป็นศิลปินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหลายๆท่านด้วยกัน จะเรียกว่าเป็นศิลปินแห่งชาติจีนก็ว่าได้คือเคยฮอตมาตั้งแต่ในอดีต ส่วนใน อี พี ที่ห้า ตอนที่ห้า ก็ถือว่าเป็นการสานต่อนะคะ สืบทอดมรดกมาถึงตอนที่เซียวจ้าน เป็นคนที่ให้เสียงบรรยาย เป็นอะไรที่คึกคักฮือฮากันมากๆเลยนะคะ ในช่วงของเมื่อวานนี้ เราเห็นเมืองต่างๆของฉงชิ่งก็อยากจะไปเที่ยวมากๆ คือมีครบจริงๆ ทั้งเทคโนโลยีนะคะ ทั้งในส่วนของมรดกต่างๆ อาหารการกิน แต่ไปฉงชิ่งเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะกินอาหารได้หรือเปล่า ดูแต่ละอย่างหกเผ็ดมากๆ คือใส่พริกเข้าไปเยอะจริงๆขึ้นชื่อเลยนะคะ หมาล่าเสฉวน บ้านเกิดเซียวจ้านที่ฉงชิ่ง ก่อนหน้านั้นค่ะสารคดีเกี่ยวกับฉงชิ่งเนี่ยเซียวจ้านนะคะก็จออยู่ตลอดเลย เมืองมหัศจรรย์นะคะที่ออกอากาศทางโยคูอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะคะเซียวจ้านก็อยู่ในรายการนี้ เป็นรายการที่แวมดูบ่อยๆ เซียวจ้านแบบน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นธรรมชาติจริงๆ กับรายการสารคดีที่บ้านเกิดของเซียวจ้าน เลือกคนมาให้เสียงไม่ผิดคนจริงๆนะคะว่าเซียวจ้านเป็นคนที่รักบ้านเกิดมากๆสำหรับผู้บรรยายพิเศษคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งกี่หนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านเกิดตัวเอง ก็มีแฟนๆนะคะนำมาแชร์เรื่องของเซียวจ้านบอกว่าตั้งแต่ก่อนเดบิวต์เนี่ยมีคนถามเซียวจ้านว่าชอบเมืองไหนมากที่สุด ให้เลือกเนี่ยสามเมืองด้วยกัน เซียวจ้านตอบนะคะว่าฉงชิ่ง ฉงชิ่ง และฉงชิ่ง โหเป็นคนที่รักบ้านเกิดมากๆ และเห็นบรรยากาศของฉงชิ่งเราก็รู้แล้วทำไมเซียวจ้านถึงได้รัก มันมีครบทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลย พูดง่ายๆว่าเป็นมหานครที่สุดมากๆของจีน แต่ก่อนก็รู้สึกเฉยๆนะคะกับฉงชิ่ง ตอนนี้แหละเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปมากๆสำหรับบ้านเกิดของเซียวจ้าน เพราะว่าเซียวจ้านจริงๆ ความรักบ้านเกิดเมืองนอนของเขา โปรโมทและพูดถึงอยู่ตลอด การท่องเที่ยวฉงชิ่งเนี่ยก็เป็นอะไรที่รักเซียวจ้านมากๆ มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของเมืองบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองจริงๆ เซียวจ้านกลับฉงชิ่งไปเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็เซียวจ้านไปที่ไหนในฉงชิ่ง ตรงนั้นก็จะกลายเป็นจุดเช็คอิน มีอิทธิพลมากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่เฉพาะว่าเซียวจ้านจะไปที่ฉงชิ่ง แต่ไปที่ไหนเนี่ยก็จะกลายเป็นจุดเช็คอิน ผู้คนก็จะติดตามไป ไปอย่างที่ที่ xiaozhan นั้นเคยไป ในส่วนงานของ xiaozhan ตอนนี้นะคะ ยังไม่มีอัปเดตอะไรค่ะ ทั้ง account เวยป๋อของ xiaozhan แล้วก็โซเชียลมีเดียอื่นๆ แต่ก็มีข่าวนะคะเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกเหมือนที่เราทราบกัน ที่มีการแชร์ออกมานะคะ ในโซเชียลมีเดียอย่างเวยป๋อ China Chongqing Science and Technology Film Week นะคะ คุณเกาเฉินค่ะ ซึ่งเป็นผู้กำกับภาพของหนังเรื่องมังกรหยกที่ xiaozhan รับบทบาทนะคะกัวจิ้งหรือว่ากัวเจ๋งพระเอกของเรื่องนี้ มีการบรรยายนะคะเกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายทำสอบซีนม้า ใช้ม้า ห้าร้อย ตัว ถ่ายทำโดยโดรนอัจฉริยะ ถ่ายทำทั้งหมดเนี่ยสามซีนด้วยกัน โดยใช้เทคนิคทับซ้อน เขาก็มีการอธิบาย เพียงเท่านี้เราก็น่าที่จะรู้แล้วนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกเนี่ยฟอร์มยักษ์ขนาดไหน ม้า ห้าร้อย ตัวพี่น้องเราไม่อยากจะนึกเลยนะคะว่าตอนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเปิดตัวตัวอย่างแรก ภาพก๊วยเจ๋งออกมา และฉายพร้อมกันทั่วโลก เราก็เฝ้ารอคอยเป็นกำลังใจให้กับ xiaozhan ด้วยกัน และเราจะรอคอยก๊วยเจ๋งไปด้วยกันสำหรับก๊วยเจ๋งที่หล่อที่สุดในประวัติศาสตร์
现在在黄色。我长时间不骑马，我真的是痒痒。
เมื่อวานนี้หวังอี้ป๋อ Official นะก็ส่งภาพมาทั้งหมด หก ภาพด้วยกันนะคะ เป็นเซตภาพขาวดำที่หวังอี้ป๋อนั้นซ้อมเต้นแล้วก็ซ้อมร้องเพลง แล้วก็ชวนแฟนๆนะคะให้ร่วมสนุกบอกว่าให้โพสต์คลิปหรือว่ารูปภาพก็ได้ พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหวังอี้ป๋อความผูกพันกับเขานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คือให้แชร์ช่วงเวลาร่วมกับหวังอี้ป๋อที่แบบประทับใจ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้จะเป็นรูปถ่ายหรือว่าจะเป็นวิดีโออะไรก็ได้ จะเป็นอีโมแบบตลกๆก็ได้ ก็จะมีการสุ่มแจกนะคะ เป็นรูปภาพพร้อมลายเซ็นให้กับผู้โชคดีสามคนด้วยกันสามคนด้วยกันพี่น้องณเวลาปัจจุบันที่แวมอัดเสียงอยู่นี้นะคะ มีคนไปตอบ ห้าหมื่นสามพัน ข้อความด้วยกัน คนกดไลค์ไป เจ็ดแสน กว่า คนกดแชร์ไปมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน นั่นแหละ คิดเอาแล้วกันนะคะ ว่าเราจะไปสู้ใครได้ เขาสุ่มยังไงก็ไม่เจอเราอยู่ดี ติดตามมาที่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ หวังอี้ป๋อ Official นั้นส่งภาพเบื้องหลังหวังอี้ป๋อการถ่ายแบบนิตยสาร Elle เท่มากๆเลยนะคะ ความยาวแบบ ห้าสิบสอง วินาที ตอนนี้เราก็ส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะสำหรับการถ่ายทำสารคดี Discovery Channel ก็ขอให้ปลอดภัยและทำงานด้วยความสุขและราบรื่นค่ะ แบรนด์เทมโปวันนี้แจกปฏิทินหวังอี้ป๋อนะคะ หล่อมากๆ จะใช้แบบเป็นเดสก์ท็อปในคอมก็ได้ แบบที่แวมใช้อยู่คือบางครั้งเนี่ยเราก็ขี้เกียจดูปฏิทิน แล้วก็ดูตรงเดสก์ท็อปไปเลย จะใช้ที่เดสก์ท็อปมือถือก็ได้ แล้วแต่นะคะความชอบของแต่ละคน ทั้งหมด สี่ ภาพด้วยกัน เป็นปฏิทินเดือนกรกฎาคม ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เรื่องราวของ xiaozhan และหวังอี้ป๋อในช่วงค่ำคืนนี้ ขอทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนะคะ และขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ